เอา เอาเข้าไปในเฮือ
โอ้ โอ้ อ่ะ ปลากดตัวแรก เอา สวัสดีครับ วันนี้ชีวิตคนบ้านนอกกับทีมงาน ไอ้เบียร์ ไอ้กรณ์ ตะกี้ไปใส่เบ็ดไปแล้ว ตอน <laughs> หัวค่ำ ปะ อันนี้เอาไปใจนะ
อยู่ จะเอากันใด
อ๋อ ตอนนี้เราตัดสินใจว่า ฮะ กันไหน
เอาแน่ๆ นะ ไอ้ยันเขาต้องนั่งใต้ว่ะ เดี๋ยวนี้นะ
ไอ้นั่งตรงไหนอ่ะ บ่ใจ้ เอาเรือกันไหน
เอากันใหญ่ไป
กันสีน้ำเงินนะ
ครับ
โอ้ สีน้ำเงิน
กันใหญ่มัน <laughs> นั่งเนี่ย ฮะ เนี่ย นั่งกลางเลย
นั่งกลางเด้อ
เดี๋ยว
หาว่ามันรอดนี่ เอาเสื้อชูชีพมาให้ใส่เอา
ถ้านั่งกลางนะ มันอันนี้แล้วอะ เรือกันนี่ มัน
นี่เป็นอย่างนะ มันเป็นอย่างเหรอ
เอาเนี่ย นั่งนี่
อ่ะ ไหน นั่งไหน นี่เหรอ
นี่ เอา
โอเค
นั่ง น้ำท่วม ยอดกันนี่ นี่ไหลลุกยังหายมานี่
บ่ใจ้
อ๋อ
ใจเบ็ด ใจเบ็ด ใจเบ็ด
ดอก ใผมาตั้งแมงจอนลายบนหัวนี่
เหยื่อวิ่งดีเนาะ ปลาบ่กินนี่
เออ มันเป็นหยัง ก็เขาก็รอไปเจ้านะครับ อย่าไปท้อ อย่าไปท้อ จริงเหยื่อมันก็หมดแล้วเนาะ
มันกินอยู่
กินอยู่
แต่เฮาใจผิดเวลาแล้วนะ
โอ้โห หัวเจ้าว่ากัน อ้าว ว่าเนาะ ครับ หัวเจ้าว่ากัน
จอย แล้ว เปียหมดเลย ก็มันจีหวั่นแต่หวั่นว่า เก้าไม้ตำหยัง มันไปซะแล้ว
เจ้าว่าจะชั่วโมงจะได้
มันเหมือนคน
กำเดียวมันเลยเนาะ
วันนี่ 1 วัน 24 ชั่วโมง ถ้าทำงานเกิน 8 ชั่วโมงไปแล้วนี่ นั่นนี่
เอ้า หลังนี่ มีเหรอ มีเหรอ มีผลเหรอ
เออ
ไม่มี ปาด กูเตะกูว่า
มันอย่างนี้นะ แล้วมันดิ้นอย่างไง เครือ ย่ำหักนะ
เครือไม้ เออ
เออ
มันดึง มันดึง
เฮ้ย
มันดึง เพราะเรากันเบ็ดผมคืน
เออ
เพราะมันพอมบาดตรงเนี้ย มันทำไมไม่ติด
พลาด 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 เป็นหยัง เดี๋ยวพูกไปเจ๊าว่ากัน ไม่ได้ซีเรียส
ไม่เป็นหยัง
ไม่เป็นหยัง
ยินดี พูกเจ๊าโนดโนดไป
เออ ปลาสลิด
นอส่อง อร่อยกะ
ปลาจุ่ม ปลาแกดนี่
มันจะแน่แล้วปลาขาวอะ
เอาง่ายๆ ทำลายสถิติได้ก่อน เบ็ดหนึ่งหลังได้ปลาสองตัว
เออ ไอ้เนี่ย ไอ้จอนเนี่ย กินแล้วบุญออก ไอ้ปลา
เออ ปลา นี่หลังสุดท้าย พอสายของเฮากะ สายของเฮานี่ เนี่ย เฮาใส่ปลาก็สามตัวดู
บ่เกย ไปหยัง โอกาสหน้า เจอกัน
ครับ จ้างเอา
จะจ้างบ่จ้าง ตึ้มจ้าง
ก่อนหาขับเรือยอด
ติดเครื่อง ยา
ตั้งแต่สมัยไหนแล้ว ถึงพายไปเรื่อยๆ เดี๋ยวให้ตัด เออ
เอาไปดีกว่า
เครื่องติด เออ เดี๋ยวจะบอก
อ่ะ ก่อน มา มา
นี่ เอา
ไปคนเดียวได้
เอา เอา
โอ้ย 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 ยัง เข้าไป เข้า เฮ้ย
เอ๊ะ เป็นตาเสียงเฮียกะ
ป๋า เบียร์นั่ง เบียร์นั่ง เออ
เอา ก่อนลงไป
ขนาด
โดดลงพุ่มเลย
เออ ป๋านี่ก็มาใส่ตู้เย็นหัว
อ๋อ บ่ ฮะ
โอ้ ว่าไปเลย
ตายเหรอ
ป๋าขาวมันก็ตายนี่
พักผ่อนกันนะครับเด้อ พูกไปเจ๊าค่อยปะกันนะครับ <laughs> ทีมงานหลับกันหมดละ พูกเจ๊าว่ากันกำนะครับเด้อ กางเต็นท์ เริ่มหนาว เริ่มหนาว อากาศก็เย็นละ โอเคครับ พูกเจ๊าปะกันเด้อครับ
ป๋ามากินเนื้อคั่วได้เลยนะ
เจ้า วันนี้ที่วังเขียวนะครับ <laughs> สมุทรสังคม หมอกุ๊บหมอกุ้มเนาะ ไป อย่างภารกิจหลายอย่างเฮาก็เสร็จสิ้นไปแล้ว ตอนนี้ก็ใจ๋เบ็ด <laughs> มาติดตาม เก็บเบ็ด ไป
ไปลงไปอ่ะ ไปลงไปอ่ะ
ไป ไปกันสามคนนี่เนาะ เออ ไป กูจะ
โอ้ น้ำลึก น้ำลึก ดึงเข้าไปอ่ะ เอ้ย เขามี
ใส่เบ็ดกันดีกว่า ต่อเนาะ มาแม่น้ำก็ได้เลย น้องกำขากว่าอันนะ
ยุงนั่นน่ะ
หมูแล้วกะ
หมู
เออ ป๋าอยู่ยังกูเฮ้ย เก็บไว้ เก็บไว้ เอาใส่เด็ด ก็น่าจะมี เด็ดมันเขียม เก็บไว้ก่อน
นี่ย่ามก่อน มันได้ป๋า มันได้ที่เอาไป
ไก่มันหอมนะ
ป๋าอยู่ยังเก่า เอาได้ห้องฮูได้ก็ได้เนอะ ปีนี้ ปลาสากลไปใส่อันหนูด้วยเนอะ
การ ฮูปลาเย็นเนาะ เฮ้ย ใส่ปลาเย็นนี่
เจ้านี่
คือขนาดนั้น
วังเขียว บรรยากาศ
เย็น เนี่ยล่องพอฮูปลาเย็น
นี่แม่นก่อนนี่ ตักปิ้ง
โอ้ย กองน้ำดินมันงวบอะ
เซาะฮู
ฮูน้อยบ่
เซาะฮูปลาเย็น เลาะฝั่งนี้ก่อนนี่ ใส่เบ็ด เอาเนาะ ไอ้ว่า
ปุ้นหลุมบุญอีกอะ
หลุมน้อยเนาะ
ปากนี่ยังจระเข้เนาะ ตังเนี่ย
เดี๋ยวเบิดเอาไว้ใส่ปลาบัวสักซาวเลย ได้มันจอนมันละ ในกระได <laughs> กง
มันก็ตีนะฮะ มันก็เหลืออยู่นะฮะ
ตีอะ
ตีกะ
มันติด
ตีฮะ
เบ็ดไอ้มัด ไม่มัดนะ บอกเถอะ นี่ต้องไหวไปทางนั้นนี่ก็หนูต้องขาเขาละเบี้ยเอ้ย <laughs> ตีหากิน มาน้ำคกก็ได้นี่
รอพระเจ้าต้องขึงข่าวอย่างเดียว สักป้าบอกอีกอะ
ตืด ตืด ตืด
อันตั๋วแล้วครับ ปะเต้า เออ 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 หมอน้ำกกตั๋วแรก
เหรอ
เออ
มันเป็นตั๋วจะได
ปลากดกั๋วปลาแกด
ขอหน้ามันก่อนเนาะ
อุ้ย อุ้ย
ขอหน้าขอตามันนะ
เออ พอหางเหลืองละ
เออ
หางเหลืองมาละ
เออ
หางเหลืองมาละ
ได้ลาบมีอยู่ปะ
ได้ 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 เอา เอา เอาเข้าไปในหัวมัน
โดนหนีบ
โอ้ โอ้ อ่ะ ปลากดตัวแรก เอา
ตั้ง ติ้วขึ้นอีเลย ตั้งโค บอกมัน
มาตัวแรก
ไว้นี่ก่อน
สี่ตัวได้ลาบหมี่เด้อพอน
เอาไว้ติดขอเบ็ดเนาะ
เป็นเม็ดจ้ะ
ตัวแรก ตัวแรก โอ้ ลาบหมี่หม้อเราเคย <laughs> อะไรก็ได้นะ มาตัวแรกมาแล้วเด้อครับ อ่ะ ใจเย็น
แบบนี้มันเป็นตอแล้ว เป็นตอ ไอ้ยะ
ไหน
ฮัลโหล
เออ ปุ้นเฮ้ย
แล้ว
ไม่ใช่หลังนี้รู้ มันว่าหลังลูกหมา อันนี้มันลูกป๋า นั่นๆๆๆ
เอาละ เอาละ เน็ตอยู่ เน็ตอยู่
ก็มีเขาใส่
เน็ตอยู่
สองหลังก็พอกัน
ใส่สองหลังละ สองหลังนี่เนาะ
เออ เอาละ
อ่ะ คนหนวดมาเหรอ
เออ
หนวดมาเหรอ
ปึ๊ดแรงลาบหมี่ปะ
หันหน้าหนวดติดแล้วเนาะ
เออ
เอ้ย
เออ เออ เออ
แสดงว่ามันนุ่มอยู่ ปากสีชมพูนะ
นุ่ม โอ้ โอ้ โอ้
อะไร เออ เดี๋ยวนี้ เนอะ น้อยๆ เฮ้ย อะไร
เออ
พอหน้าพอตามันเลย
เออ บ่ได้ลาบหมี่
หมอพอแล้ว
เหมาะกัน
ไปเหีย เออ
นักเก๋ ติดนะ มาได้ขนาดนี้ หลุดอยู่กะ
แต้มที่สองครับ ปลาน้ำกก
แต้มที่สอง
จะยังหื้อเปิ้นไอ้ต้มตึ้มได้เนอะ <laughs> ต้มคนทำมาหากินนะเปิ้น เล่นปลาใหญ่
ปลากัง
<laughs> เล่นปลาคังปลานั่นเปิ้น ข้าว เฮามีน้ำกกน้ำใหญ่แต๊
น้ำใหญ่แต่มันบ่ขึ้น
เนาะ นี่ครับ
มันบ่ขึ้นน้ำโขง
โอ้ หลังนี้หายวิทย์ไปไหน ไม่ใช่ไง
ไม่ได้ใส่
โอ้ สายมายองอันน่ะ ฮะ หนวดหยออยู่เฮ้ย นั่น เหรอ
เออ
ปากสีชมพู
ได้ลาบอยู่เฮ้ย
มันตายแท้ มันอิดอะ
ปล่อยเขา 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 เดี๋ยวมันจะดิ้นพุ่มเดียวเลยนั่น นั่น นั่น
นะ แต้มที่สาม
มันกินมาเจ้ากะอีกอะ
หนวดนะ เออ มาละ แต้มหนึ่งแต้ม ปลาน้ำกก
เอ้า ดิ้นเข้าไป เอ้า เอา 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 นี่
มา
นั่น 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 อ้องกะ
อิช เปิ้นเอาหลักปลาคังกันเดือตุ่มตุ่ม เอาปลากดด้วยกะเนี่ย
ปลากดด้วย
เย็นลาบแน่ครับ คอยติดตามเมนู เนาะ ตูบพวกนี้
ตูบจ๋ม ปักจ๋ม
โอ้ เนาะ
รุด รุดแล้ว
สายปันหมดเนาะ
เออ
แล้วเหลือมันกิ๋นหลังก็จะหมดแล้วนี่ เอา จบสิ้นกั๋นพอดี <laughs> เติมกิ๋นเนาะ ป๋า กิ๋นก็กิ๋นกี่ตั๋ว ได้ลาบอยู่ อ่ะ ลาบหมี่เหมาะๆ นะครับ คอยติดตามเมนู
มา ตั๋วใหญ่นะ
นี่หลังสุดท้ายนะครับ หมดพอดี
ฮากไม้ท่อน ฮากไม้หยังฮู้ น้ำไม้ 100 ปี๋ 1,000 ปี๋ พอมันจ๋มอยู่ในขี้ดินเมื่อมันก่ำลังโผล่มาเนี่ย
ควาย 7-8 โมงยังหมอก อุ๊ย
เดี๋ยวมีดมาพันเอาปลานี่ไปแก๋งเดียวว่ะ
อยู่หั้นน่ะ
ก่อนเนี่ย ตัดเครื่องละ โอ้ ลูกพี่สีวันนี่
น้ำตื้นทำมา ขึ้นทะเลมาแล้ว
สามตั๋วลูกพี่ ใส่เปียกไม้นักๆ <laughs> ลาบ
ก็เป๋นผล
พอได้หันอยู่
ได้หันตั๋วอยู่ แล้วข้องน่ะขังหยังน่ะ
ป๋ากะ
ป๋าซ้อยน่ะคืน
แช่น้ำแข็งแล้วกันได้
เออ แช่น้ำแข็งไว้นี่
หมก
ฮะ ลวก ลวกให้หน่อย โอ้ ลูกพี่สีวันเอาไข่มาบริการปะ
โยบ
โยบเจ้า สุดยอด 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 รอบเจ๊า เราก็ลวกไข่กันก่อนนะครับ
ไข่แน่นอน
กาแฟมันต้องเนาะ
เออ กาแฟ
เป็นหยัง ก็หลวงแท้สบายนักเนาะ ได้อยู่ด้วยกั๋นสักกำ หลวงลาด หลวงพี่จะไปนะคะ โอ้ ขอบคุณหลายๆ นะครับ โอ้ ขอบคุณมากนะครับ วันนี้ก็ถือว่ามาเอาบรรยากาศนะครับ ป้อหลวงลาดตวย สาครตวยเนอะ สุดยอด สุดยอดเนาะ ได้น้อยได้นักบ่เป๋นหยังครับ ตรงนี้เรามาลองผ่อก่อน <laughs> ก็ป๋าอยู่ มันได้ ปอได้ลาบ
ป๋าน้อยก็ได้อยู่
ดู นะ นักแน่งเมื่อคืนเนาะ
พอได้กินอยู่
โอ้ สุดยอดนะครับ ได้ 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 นะครับ พอได้ป่น <laughs> โอเคนะครับ ขอบคุณแฟนคลับที่เข้ามาติดตาม เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจนะครับ มันนานเฮาจะได้มาในวังเขียว แต่นะแม่แก้ตัวมันกำ แล้วก็ฝาก ครับ เว้ย ขอบคุณครับ แล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ กดติดตามทางช่องชีวิตคนบ้านนอก ทางช่องคือช่องชีวิตคนบ้านนอก FC นะครับ โอเคนะครับ แล้วคลิปหน้าเดี๋ยวเฮาปะกันนะครับ วันนี้ลุ้นบอลกันตอน 5 ทุ่มครึ่งนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวคลิปหน้าปะกันครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ